มากินข้าวปุ้นพี่น้อง มากินข้าวปุ้นเมื่อกี้ไปทานยาแล้ววันนี้มาไทยโอ้ย ข้าวปุ้น น้ำยาผม มากินโอ้ย
หลานข่อยเปียผมให้ข่อยแน่
ครับ กุ้งก็มี
เออหลานจะไม่ให้กันเอาละ
กุ้งแต่ว่ากุ้งบ่เต้นกุ้งซอสเต้นแล้วนะครับ แม่ครัวมึงที่แม่ครัว เบ้ย มีน้ำใสใจจริงความ ใสติงหลิง
น้ำใสใจจริงสิพ่ออันบอกความ
เนาะ มากันมาครับมา
จังได
เห็นไหมน้ำใสใจจริงนะพี่น้อง ต้องกึบก่อนดิ
ไปเขาไป
ก่อนกินข้าวจะได้กินอยู่ดอกวันนี้ผม นะครับมามากินนะน้ำยาปุ่นน้ำยาปุ่นตักโอ้นี่ว่าหันผมไม่ทายมาตรีนตรีนใครอยากกินตรีนมานะ อืม โอ้ยไม่ห่อนๆไหม
มาจ้า
ไม่ไม่ มาแล้วครับเด้อ
เอาน้ำกันหลายๆคนแซ่บๆเอ้ยยายนางในแท้
ครับตำคุง ตำคุงครับ ครับ
เงินขายของห้าร้อยเบิดพอดี
มาก่อนนะ แกงหน่อไม้
ไม่ก็ได้
ลวกบะม่วงงิ้วผักขา มาพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บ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 สุดยอด
มาไหมแพท แซ่บแซ่บแซ่บ
นั่น
อ่ะ
วันนี้วันว่าเป็นไงแซ่บเนาะครับกินผักก่อน่
แซ บผักกับหวาน
เนี่ย
หวานบักคัก
เนี่ย
ผักตำบักหุ่งนี่สุดยอด
เนี่ยเอ้ยแซ่บแซ่บกินกันมากกว่าหลายๆคนเองแซ่บเนาะ เนี่ยกุ้งกุ้งกุ้ง กุ้ง
เออคันว่าเป็นความจริงกูถึง
เอากุ้ง
แกจะแย่
ว่าอย่างนั้นก็บอกควรเราใส่หนารถไป
ครับผมบ่กินดิบเด้แต่ว่าจะกิน อืม
เจ้าว่าเจ้าว่าไป เป็นผู้ให้